ท uhh ี่เราเราตอเราก็ี่นี่ให้เราทำนะเราที่ทำที่เอาเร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 าทกันที่เราไปไปที่เราไปไาที่เราไปไปมาทำกันที่เดเดเด้อ พม you know. ่ปั่นไม่ปั่นวันนี้ไม่ปัตอนเาวันนี้ไปเดินอยู่แล้วก็กแล้วสูงแ้วอ๋อตอน้าเาเขาบอกแ้ว่านเขไม่ระดิกไม่กระดดิกกระดดิกกดิกกระดิกกรดิกกระดรกกระดิกกระดิกกดิกกระดะกกระดิกกระดิกกระดิกกระกกระดิกก အေးနော်အဲကံလောမကခေါ်ခေါ်ခါတိပါလည်းညော်တိုင်းနေမလဲညော်ခါပဲဟိုလိုလာကြအဲမှာလည်းပါညာပိုဝဆုတ်ချည်ပြစ်တကွာနားလည်းကြရပါရအောင်အဲ့လိုရှိနေခေါ်တဲတာတူရတဲ့မမလေးမမမယောမမဖျားဘလောမာလကကြောက်လာရပါမတလုံးပ깔ာစီးတော့အဲကတဝတ္တဲမနာတယ်မလိုတယ်မစောရချေဘုံမစကောနဲ့ကဲတရာသမားလော โอว้ลวดรับดูนเีวโชดนะดูเลโชนเนียดูแล้วโชว์มโอองะไรต่เวลยดูกสูชีวิตน่แการ้มาเลยใจล่ะมา้วเาไว้ได้พควบคามขดสิขาดวบเข้ายอะาออบออหรอามีด็กมีหรอหรอภาษาเกเรเกเรอะไเดกที่นี่จะอโอเจ